คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพุทธไอซ์แลนด์ประเทศไอซ์แลนด์ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ โดยมีสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ค่ะ สำหรับพิธีกรรมงานบุญเริ่มในเวลา 2:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น พระมหาสมบัติ ธรรมทีโป เจ้าอาวาสวัดพุทธไอซ์แลนด์ ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน ได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN จากนั้นพระอาจารย์ได้บรรยายธรรมเรื่องการสร้างบารมีแบบหมู่คณะ ซึ่งสร้างความประทับใจแก่ผู้มีบุญทุกท่านเป็นอย่างมาก เพราะอยู่ต่างแดนเช่นนี้ การได้สร้างบารมีเป็นหมู่คณะร่วมกับเพื่อนกัลยาณมิตร นับเป็นความปลื้มปิติแก่ทุกท่านที่ได้สั่งสมบุญสร้างบารมีร่วมกัน จากนั้นพระอาจารย์ได้นำทุกท่านประกอบพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรเตียนาหุยพิมาย และกัลยาณมิตรอัมพรอภัยกลาง เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรม และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ซึ่งกิจกรรมงานบุญตลอดทั้งวัน สร้างความปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ